อายุ 18 เดือน ทักษะ เล่นสิ่งของตามหน้าที่กับตุ๊กตาได้ อุปกรณ์ ตุ๊กตาผ้า หวี แปรงสีฟัน ถ้วย ช้อน แก้วน้ำ แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกนำตุ๊กตามาเล่นเป็นตัวอย่างให้เด็กดู เช่น เอาหวีมาหวีผมตุ๊กตา
หวีผม
เอาช้อนมาทำท่าตักอาหารป้อนใส่ปาก
ตักข้าวกิน
และเอาแปรงสีฟันมาทำท่าแปรงฟันตุ๊กตา เป็นต้น 2. ผู้ฝึกส่งอุปกรณ์ให้เด็กเล่นเองทีละชิ้น โดยบอกให้เด็กเล่นกับตุ๊กตา ถ้าเด็กยังทำไม่ได้ ให้ผู้ฝึกจับมือเด็กทำ และค่อยๆลดการช่วยเหลือลง จนเด็กทำได้เอง 3. เมื่อเด็กสามารถทำได้เอง ผู้ฝึกเพิ่มสิ่งของจนครบ 3 อย่าง 4. ผู้ฝึกแนะนำพ่อแม่ผู้ปกครอง สอนเด็กใช้สิ่งของตามหน้าที่ โดยเริ่มจากสิ่งที่เด็กคุ้นเคย
เมื่อกี้เราก็ได้เล่นกับน้องไปแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าอยู่บ้านคุณพ่อก็ชวนคุณแม่หรือว่าพี่มาเล่นด้วย ถ้าเกิดว่าน้องทำไม่ได้ก็อาจจะช่วยน้องค่ะ นิกเนมเก่งมากเลย เยี่ยมเลย วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ